เขารีบกระโดดคว้าวัตถุสีดำชนิดนั้นเข้ากระเป๋านั้นวิ่งเข้าป่าไปเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรปังปังในรายการ แพรวปังปังพาคุยค่ะ ค่ะวันนี้แพรปังปังก็มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเห็นนะคะว่าเปลี่ยนบรรยากาศฉากใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นฉากที่ไร่ฮักเฮือน แพรปังปังก็ใช้ฉากกระท่อมที่ไร่ฮักเฮือนนะคะ ในการเล่านิทาน วันนี้ก็จะเป็นนิทานนะคะ นิทานที่แพรปังปังนำมาเล่าวันนี้ก็ชื่อเรื่องว่า ขุมทรัพย์ใกล้ตัวนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็ตื่นเต้นแค่ไหน แล้วก็น่าติดตามแค่ไหนก็ต้องรอติดตามฟังกันเลยค่ะ
หนุ่มผู้หนึ่ง
นะซึ่งแบบมีฐานะที่ร่ำรวยมาก เป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่พันล้านเลยนะแสนล้านเลยนะทรัพย์สินของเขาเนี่ยมีเป็นแสนแสนล้านเลย คือ บริษัทเนี่ยเป็นพันกว่าแห่งนะแล้วก็ มีบ้านเนี่ยตั้งแต่เหนือจนจดใต้เลยนะบ้านเยอะมากแล้วก็มี ที่ดินที่ทางเนี่ยมีเกือบทุกจังหวัดเลยความรวยของเขานั้นแบบ คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยทรัพย์สินบริวารทั้งหลาย คือแบบเป็นร้อยมีบริวารเป็นร้อยเลยนะ แต่ก็แปลกนะ มีทรัพย์สินขนาดนี้ แต่หาความสุขไม่ได้เลยเขาไม่มีความสุขใจเลยแต่ละวันที่ผ่านไป เขาก็นอนไม่ค่อยหลับนะเพราะว่า ด้วยความที่เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขามีหรือทุกคนที่รายล้อมเขาเนี่ยไม่จริงใจกับเขา เขารู้สึกว่าทุกคนน่ะที่มาเอาใจเขาดูแลเขาเนี่ยก็เพื่อหวังทรัพย์สมบัติ คือเขาคิดแบบนั้น เพราะว่าลูกหลานที่มาห้อมล้อมเขาเนี่ยก็มักจะให้เขาเนี่ย เร่งรัดให้เขาทำพินัยกรรม คราวนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาลูกหลานไม่จริงใจ เขาเลยทำให้เขานั้นไม่มีความสุขในแต่ละวัน มีอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็คิดว่าเขาจะออกไปหาความสุขข้างนอกบ้าน เขาคิดได้ดังนั้นเขาก็เลยเก็บกระเป๋าไปหนึ่งใบ แล้วเขาก็ไม่เอาโทรศัพท์ไปไม่เอาเงินไปเยอะเอาเงินติดตัวไปนิดหน่อย แล้วก็รถก็ไม่เอาไปนะ เขาก็ขับเขาก็นั่งรถประจำทางไป จังหวัดจังหวัดหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ที่ชานเมืองเมืองหนึ่ง นะเขาไปเจอชานเมืองเมืองหนึ่งแล้วเขาก็ไปนั่งตกปลาอยู่ที่ตลิ่งชานเมืองนั้น ในจังหวะที่เขา ไปเจอ ในจังหวะที่เขาไปตกปลาอยู่นั้นก็มีคุณลุงคนหนึ่งซึ่งนั่งตกปลาอยู่ก่อนแล้ว ก็ได้เอ่ยถามเขาลุงคนนั้นก็เห็นชายหนุ่มแปลกหน้าก็เลยถามชายหนุ่มไปว่า อ้าวพ่อหนุ่มไปยังไงมายังไงหรือถึงได้มาตกปลาที่นี่เองไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหม ชายหนุ่มก็เลย เอ่ยขึ้นมาว่า ผมไม่ใช่คนแถวนี้นะลุง ผมน่ะเป็นคนในเมืองอยู่ในเมือง แล้วก็ออกมา ต่างจังหวัดเนี่ยเพื่อที่จะมาแสวงหาความสุข เพราะผมน่ะอยู่ในเมืองไม่มีความสุขเลย คราวนี้ นักธุรกิจหนุ่มก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาให้กับลุงฟัง ว่า เขานั้นเป็นเศรษฐีที่แบบไม่มีความสุขก็จะมาแสวงหาความสุขที่ต่างจังหวัด อะไรประมาณนี้เนาะถ้าเขาหาความสุขไม่เจอเขาก็จะไม่กลับบ้าน คราวนี้ลุงก็เลยได้เอ่ยขึ้นมาว่า แล้วเองน่ะคิดว่าเองจะหาความสุขเจอที่นี่งั้นหรือ ชายหนุ่มก็เลย ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ผมไม่รู้หรอกว่าจะหาเจอไหมแต่ถ้าไม่เจอผมก็ไม่กลับ คราวนี้ก็พอพูดดังนั้นก็ คราวนี้ต่างคนก็ต่างนั่ง ตกปลากันไปเรื่อยๆเนาะ จังหวะที่กำลังตกปลากันไปเรื่อยๆนั้นชายหนุ่มก็ได้เอากระเป๋าของเขานะ มีกระเป๋ามาใบหนึ่งนะเขาก็วางไว้ข้างตัว แล้วก็ ลุงก็เหลือบไปเห็นกระเป๋า พอจังหวะที่ชายหนุ่มนั้นเผลอ ลุงก็ได้คว้ากระเป๋านั้นวิ่งเข้าป่าไปเลย พอชายหนุ่มเห็นลุงทำแบบนั้นก็รู้สึกตกใจมาก เพราะว่า ในกระเป๋าใบนั้นเป็นกระเป๋าใบสุดท้ายที่เขามี แล้วก็อาหารและน้ำอยู่ในนั้น ซึ่งถ้าเขาไม่ได้กระเป๋าใบนี้กลับคืนมาก็จะแปลว่าเขาไม่ได้กินอาหารและน้ำ ซึ่งตอนนั้นมันก็จะเป็นเวลาใกล้ พบค่ำแล้วใกล้จะค่ำแล้ว เขาก็ พอ เห็นเหตุการณ์ดังนั้นปุ๊บเขาก็รวบรวมกำลังทั้งหมดวิ่งตามลุงไปเข้าไปในป่าเช่นกัน เพราะว่ายังไงเขาต้องคิดว่าต้องเอากระเป๋าใบนั้นกลับคืนมาให้ได้ เขาก็วิ่งตามลุงไปแบบ กระชั้นชิดเลยนะ แต่ว่า เขา ไม่เห็นหลังลุงเลยแม้แต่วี่แวว ลุงนั้นวิ่งไวมากเพราะเขาเป็นเจ้าถิ่นไง พอเมื่อตามลุงไม่ทันเขาก็ ด้วยความเหนื่อยด้วยเนาะเขาก็ลงไปทรุดอยู่กับพื้น ด้วยความเหนื่อยและความหิว เขาก็นั่งหมดอาลัยตายอยากด้วยความทุกข์ เขาก็คิดไปต่างๆนานาเลยว่าเขาจะเอาที่ไหนกินเขาหิวน้ำแล้วก็หิวข้าว เขาก็เลยนั่งทอดอาลัยแล้วก็นั่งหมดแรงอยู่ตรงนั้น พอนั่งพักหายเหนื่อยปุ๊บ เขาก็ได้วิ่งเขาก็ได้เดินต่อเขาก็เลยลุกขึ้นแบบเดินต่อแบบโซซัดโซเซ เพื่อตามหาลุงต่อไป แต่พอเขาได้เดินไปสักพักหนึ่ง สายตาของเขาก็ได้เหลือบไปเห็นวัตถุชนิดหนึ่งที่อยู่บน กิ่งไม้ เป็นวัตถุสีดำๆพอเขาเห็นดังนั้น เขาก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้ๆ พอเขาเข้าไปใกล้ๆเขาก็รู้ทันทีเลยว่าสิ่งนั้นคืออะไร เขารีบกระโดดคว้าวัตถุสีดำชนิดนั้นเข้ามากอดไว้ในอก แล้วก็ดีใจแบบสุดซึ้ง เขารู้สึกใจฟูแล้วก็ดีใจมากๆไม่เคยรู้สึกมีความสุขแบบนี้มาก่อน เพราะว่าวัตถุชนิดนั้นก็คือกระเป๋าของเขานั่นเอง พอเขาเห็นกระเป๋าของเขามาเขาถือหยิบกระเป๋าของเขามาเขาก็เปิดกระเป๋าของเขาเพื่อจะหยิบน้ำขวดสุดท้ายนั้นขึ้นมาดื่ม เขาก็เห็นขวดสุดท้ายนั้นเขาก็หยิบน้ำขวดสุดท้ายของเขาขึ้นมาดื่มอย่างแบบมีความสุข เขาดื่มน้ำนั้นแบบเหมือนเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเหมือนเป็นแบบ ไม่เคยดื่มน้ำที่ไหนได้อร่อยขนาดนี้เขารู้สึกแบบนั้น เขาก็ดื่มน้ำนั้นจนหมดขวด พอเขาดื่มน้ำเสร็จ เขาก็นอนแผ่หลาอยู่กลางพื้นตรงนั้นเลย แล้วก็มองท้องฟ้าแบบมีความสุขเหลือเกิน ระหว่างที่เขากำลังนอน แบบมีความสุขแล้วก็มองท้องฟ้าอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาจากข้างหลัง เป็นยังไงล่ะพ่อหนุ่ม หิวน้ำมากใช่ไหม พอชายหนุ่มได้ยินดังนั้น ก็หันไปพูดทันทีเลย แกยังจะมาพูดดีอีกเหรอก็เป็นเพราะแกอะ ที่ทำให้ข้าเป็นแบบนี้ ลุงก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า ถ้าข้าไม่ทำแบบเนี้ยแล้วเองจะพบความสุขไหมล่ะ พอชายหนุ่มได้ยินลุงพูดแบบนั้นก็เลยอึ้งแล้วก็ หยุดกลับมาคิดได้ ก็จริงนะ ถ้าเขาไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็คงไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมันเป็นยังไง ตอนนี้ข้ารู้แล้วล่ะว่าความสุขที่แท้จริงนั้นก็คือ มันอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองพอชายหนุ่มคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มก็ เลยกลับบ้านเลยค่ะและเรื่องนี้นะคะก็จบลงแค่นี้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่านะ ความสุขที่แท้จริงนั้นก็เป็นอยู่ใกล้ตัวเรานี่เองค่ะหรือเรียกว่าขุมทรัพย์ใกล้ตัวนั่นเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรามี บางครั้งเราก็อาจจะมองไม่เห็นค่าเนาะแต่พอเมื่อวันหนึ่งถ้าไม่มีหรือหายไปเราจะรู้ว่า สิ่งที่เรามีนั้น มันมีค่าแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็นิทานเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับทุกคนนะไม่มากก็น้อยนะคะค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแพรปังปังก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยแพรปังปังจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศฉากที่ไหนหรือว่าแพรปังปังจะพาทุกคนไปรับรู้เรื่องราวต่างๆเรื่องอะไรบ้างนั้นก็ต้องรอติดตามกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้แพรปังก็ขอบคุณนะคะที่รับฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย